สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัดกันอีกรอบนะครับ
Chaos will follow.
เจอกับแจ็คเนี่ยนะผมพูดเลยผมไม่กลัวครับ เพราะว่าเคเนี่ย ขึ้นชื่อด้านการโหดในเลนอยู่แล้ว
Welcome to Summoner's Rift.
ส่วนใหญ่ก็แบบ โดนกดยากอะเนาะ
Lavish brutality.
อัดเหรอวะ โอเคยังอัดอยู่ ความละเอียด 60 fps 50 เมกะไบต์ per second 50 เมก per second ไอ้เซิร์ช ใช่เหรอวะ ถ้า 50 เมก per second กูเล่นสักครึ่งชั่วโมงโอ้
30 seconds until minions spawn.
โห คูณก่อน ครึ่งชั่วโมงมีอยู่ 30 นาที ทีละ 60 วิ คูณ 5 เมก ก็เป็น 9,000 เมก 9,000 เมก นี่ก็ 9 จิก โอ้โห ใหญ่กว่าหนังโป๊บางเรื่องอีกอะ หลายเรื่องเลยแหละ โอเค อัดอยู่ มันมีกำหนดหรือเปล่าว่า
Minions have spawned.
ห้ามเกินเท่าไหร่ แต่ถ้าครึ่งชั่วโมง 9 จิกผมว่ามันก็ไม่เลวนะ คอมสมัยนี้มันยิ่งแบบจุเยอะอยู่อะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราคงไม่อัดบ่อยอะ ถ้า
Who's next on the chopping block?
มันคงเล่นได้นะ FPS 200 กว่าๆสบายๆ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ คีปมาแล้ว เออวะไปดักซุ่มแจ็คในป่าดี
Nothing will stop me.
กว่า มันน่าจะตามหลังคีปมา มันไม่เห็นเราหรอก เห็นวะ แจ็คจ๋าผมอยู่นี่ ก็ถอย แหม เอ้ย นี่คอมนะครับ ไม่ใช่คน เจอคนเนี่ย เจอคนนี่อยากจะหนีนะครับ เจอคนสวนหน้ามากเลย แดงแล้ว แรงขึ้นเป็น2เท่า ไม่ รอด้วย ไอ้สัส
Nasus cannot escape me forever.
เห็นไหมแรงมาก
Destruction approaches.
ถ้าเป็นคนจริง มันก็จะถึกกว่านี้นิดนึง แล้วมันก็จะไม่ยอมให้เรามา ตีง่ายๆ ไปก่อนไป ท่าหนึ่งนี่แรงนะครับแต่จะดีตอนที่เลือด ท่าที่แรงแบบ เลยคือท่าสอง
There is no retreat.
มาเลยอ่ะ กดคลิกก็ตายอ่ะ ประมาณนี้พอฆ่ามันได้ ได้ไปนิดหน่อย รอบหน้ามันตายแน่นอน นี่ถ้าผมอีกไนนะโดนไปแล้ว
Embrace the joy.
ครึ่ง ส่วนใหญ่นะครับถ้าหนึ่งนะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเข้าถึงได้ เพราะว่าถ้าสองมันแรงกว่าเยอะแต่ถ้าหนึ่ง มีเลือด ท่าหนึ่งก็เก็บฟูรี่ดีมากครับ คือว่า ท่าหนึ่งเนี่ยยิ่งเราปั่นโดนคลิปหลายตัวฟูรี่ยิ่งขึ้นเยอะครับ ผมแม่งโคตรเกลียดเลยเหตุการณ์แบบเนี้ย
Destruction approaches.
ตีไม่ได้แต่ป้อมยิง ชีวิตแม่งเศร้า ชีวิตเลี้ยวเลย แบบในป่าครับแต่แจ็คสงสัย แต่แจ็ค เก็บ ได้เหรอ
Light meat, dark meat, it's all the same. Lavish.
ตายซะเองเนี่ย วิธีใช้ท่าหนึ่งให้คุ้มเนี่ยเราต้องไปปั่นกลางวงที่มีคลิปเยอะนะครับแล้วให้โดนฮีโร่ด้วย เพราะ skill หนึ่งเขียนบอกว่าการที่เราปั่นโดนฮีโร่เนี่ยมันจะได้เลือดเยอะขึ้น ไม่ควรออกของอย่างนี้นะครับถ้าไม่มั่นใจ
Embrace the jaws of death.
ก่อน แจ็คมันจะมาวะเนี่ย อยากตีคน โดน power ยิงไปดอกเดียวโอ้โหจบเลย โอ้แอด ถ้ากูข้างไม่ได้กูไม่ออกเกมอะ พันที่รอนี่แม่งดึกหิวข้าวด้วย มาถึง โอ้ไม่อยู่อีกไงแม่ง ฟิกเกอร์เยอะที่เผย เนี่ยคิดว่าครึ่งหลอดอะไม่มีฟูรี่ด้วย เก็บเกตแบบ
Chaos will follow. Nothing will stop me.
เกมเนี้ย ควรได tower เลยไม่ว่าคุณจะ เพราะว่าฮีโร่มันโหดเอ้ย tower มันโหด เฮ้ยเขามาให้กูตีหน่อยดิจะไม่เก็บคิว
Cut them down.
เริ่มโมโหแล้ว ไอ้สัตว์มันก็หนีทางนี้ เร็วดีออกเอา มาแล้ว โอ้
First blood.
จะได้ออกเกมนาทีที่หาย เฮ้ย หิวก็หิวง่วงก็ง่วง
Your team has destroyed a turret.
ว่านะ น่าจะฟาร์มป่าได้เนาะ ดูละ แมงต้องไปไหน
Welcome the havoc.
แต่ไม่แน่นะ jungle สมัยนี้เคอาจจะฟาร์มป่าได้ก็ได้ ผมว่าบูไม่ไหวอะแต่ไอ้นี่น่าจะ ได้ทาสาม
Who's next on the chopping block?
ไปไล่แมงกุ จีกันดีกว่าครับ ต้องเปิดด้วยท่าสองขอท่าสองแรงมาก ยิ่งมีเกรดแดงด้วยยิ่งแจ่ม โอ้เจอมาแล้ว
Light meat,
แมงกุจี
dark meat, it's all the same.
แหมเคนี่ตีแมงกุจีง่ายกว่าที่คิดนะ นั่นแหละครับ
What?
ท่านผู้ชมครับ
Do I have someone in my team?
วันนี้เราก็จะขอจบการทดสอบอัดจอไว้เท่านี้นะครับ เอา
What?
นอนลงไปเพื่อน
Do I have someone in my team?
นอนลงไปมอบ ไปออก F10 EQ ไว้น้ำมันดอต้า ออกเกมนะครับ ไม่รอผลแล้วก็ Alternate F9 หยุดอัด จบพิธี เอา